ใครที่กำลังมองหารถสี่ประตูยกสูงอยู่นะผมเกมแนะนำรุ่นนี้เลยนะผมรุ่นสี่ประตู XLS ของเรานะครับผมและใครที่อยากแต่งด้วยนะครับเกมมีแนวทางชุดแต่งมาให้ดูด้วยนะครับผมตัวนี้นะกำลังจัดโปรโมชั่นอยู่เลยนะผมราคาพิเศษจากราคาปกติ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะผมเหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะผมเรามาดูกันว่าคันนี้เนี่ยมีแต่งอะไรบ้างนะผมเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะผมกระจังหน้า FORD มาพร้อมกับไฟ mini light สามจุดนะครับผมกระจังหน้าแบบนี้ผมเป็นแบบเดียวกันกับของเจ้าตัว Raptor เลยนะครับผมอันนี้เป็นสีดำด้านนะครับบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมมาพร้อมกับอักษรอะคริลิกที่เขียนคำว่า Ranger นะครับ เรามาดูส่วนของทางด้านล่างกันบ้างนะครับผมชายกันชนล่างนะครับผม เป็นสีดำเงานะครับผมเป็นดีไซน์เฉพาะของตัว Raptor เลยนะครับนี่ดีไซน์แบบนี้นะแล้วก็คุณลูกค้าเลือกได้เช่นเดียวกันนะผมว่าจะเอาสีดำด้านหรือว่าดำเงานะครับผมอันนี้ลูกค้าเขาเลือกว่าเป็นดำเงานะครับ มาพร้อมกับชุดครอบไฟนะผมที่มีอักษรคำว่า Ranger สีแดงแบบนี้เลยนะครับผมครอบไฟคุณลูกค้าเลือกได้เองเหมือนกันนะครับว่าจะเอาสีดำด้านแบบนี้หรือดำเงานะครับผมบอกเลยว่ามีให้เลือกนะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะผมว่าคันนี้เนี่ยแต่งอะไรบ้างนะครับเริ่มจากคิ้วล้อนะผมขนาดหกนิ้วนะครับผม นี่ซุ้มล้อขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะครับส่วนล้อแม็กนะครับผมเป็นแม็กของ A Vampire นะครับผมสีดำเงาก้านวายแบบนี้เลยนะบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับผม มาพร้อมกับยางนะครับผมยางดีเซนตินะครับผมซีรีส์ยางอยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับผมแม็กของเขาเนี่ยเป็นขอบยี่สิบนะครับผม เรามาดูกันทางด้านข้างบ้างนะครับผมด้านข้างตัวนี้เนี่ยแต่งเป็น wrap สติกเกอร์รูปแรดนะครับผมแบบนี้เลยนะใครที่มีสติกเกอร์อยู่ในใจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรูปสิงเสือกระทิงแรดนะครับผมติดได้หมดนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มีรูปแบบในหัวนะครับผมเกมมีให้ดูนะครับผมเพียงทักเกมมานะเดี๋ยวเกมส่งไฟล์ให้ดูได้เลยนะครับตัวนี้นะเกมติดนี่ให้ด้วยนะครับผมเป็นข้อเบ้ามือจับนะครับผมกันเป็นรอยเวลาเปิดรถนะครับผมติดคิ้วกันสาดมาให้จากโรงงานนะครับผมมีคำว่า Ranger ให้เรียบร้อยทั้งสี่ประตูเลยนะครับ นี่ เรามาดูทางด้านหลังบ้างนะครับผมว่าติดอะไรบ้างนะ นี่เลยนะครับผมของชิ้นใหญ่นะครับ เอ่อ roll bar นะผมของ Outlander นะเหล็กหนานะครับผมใช้งานได้จริงบอกเลยว่าใครแต่งไปเนี่ยเท่แน่นอนนะครับผม ตัวนี้ครับผม roll bar ของเขาเนี่ยมีไฟให้ด้วยนะครับผมเป็นไฟ ไฟสปอตไลท์ครับผมสองจุดนะครับผมมาพร้อมกับไฟคาดเบรกท้ายนะครับผมนี่สีแดงแบบนี้เลยนะ ส่วนของด้านท้ายนะครับผมนี่เลย ตัวของ XLS เองเนี่ยตัวนี้เป็นสีดำด้านนะผมแต่คุณลูกค้าเนี่ยใครติดกันชนหน้าแล้วอยากได้กันชนหลังเพิ่มนะครับผมเกมติดให้ได้เช่นเดียวกันนะครับผม นี่ตัวนี้ผมดีไซน์ไปแบบนี้เปลี่ยนไฟท้ายด้วยนะครับผมไฟท้ายตัวนี้จากปกติเป็นแค่หลอดไส้นะผมตัวนี้เป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะผมมีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับใครอยากเลือกแต่งแบบไหนนะครับผมบอกเกมได้ครับผมเกมจัดให้ได้หมดเลยนะครับ